ความแตกต่างเนี่ยมันมันเป็นยังไง
นะครับเข้าสู่การกักตัววันที่ห้านะครับก็คือว่าอ่ะอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับวันที่หนึ่งสองสามสี่หรือหรือว่าแรกได้เข้ามาเราไม่ได้อ่านเพราะว่าสภาพแบบโอ้โหต้องบอกเลยว่า สุดโทรมสุดโทรมสุดโทรม
สุดโทรม
นะทุกคน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปิดแบบกระจกให้แบบแสงอะไรมันเข้ามาอย่างง่ายง่ายเลยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับห่างหายจากการอัดคลิปเนี่ยไปนานมากนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยถามเรื่องของสารทุกข์สุขดิบเรื่องของอาการต่างๆนะครับวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับกับการที่น้องโคเล่นงานนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นการกักตัวนะครับเป็นการเข้าสู่กระบวนการรักษานะฮะวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่หรือว่าหรือว่าแรกได้เข้ามาเราไม่ได้อ่านเพราะว่าสภาพแบบโอ้โหต้องบอกเลยว่าทรุดโทรมนะทุกคน เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะมันคือแบบสิบสี่วันใช่ไหมแต่ตอนนี้คือแบบเหลือแค่เจ็ดวันนะครับเฝ้ารอดูอาการอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ให้ยาอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังและไม่ขอเล่าถึงใน part ของติดยังไงที่ไหนอะไรยังไงเราขอไม่เล่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าในเรื่องของติดแล้วเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะครับอ่ะโอเคมีเพื่อนในกลุ่มที่ไปเที่ยวด้วยกันคนหนึ่งติด แล้วที่เหลือทำไงล่ะที่เหลือก็ขนลุกซู่เลยก็เลยบินกลับเลยทุกคนก็เลยแบบว่าทำไงดีวะเนี่ยนะฮะแต่พอเราบินกลับณวันนั้นตอนเย็นเลยอะช่วงแบบสองสามทุ่มอะไรเงี้ยบินกลับมาที่ดอนเมืองนะครับ อ่านแล้วตื่นเช้ามา จริงๆอะช่วงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองมันมันมันเริ่มมีอาการแล้วมันเริ่มมีอาการปวดมันเริ่มมีอาการ ไอตัวร้อนนะครับโอเคไม่เป็นไรอะอาบน้ำนอน ตื่นเช้ามา ตรวจเลยเขาเขาบอกว่าการตรวจด้วยน้ำลายด้วยตนเองเนี่ยมันจะได้ผลที่ดีที่สุดคือตอนตื่นนอนแล้วตรวจเลยนะครับโดยที่ยังไม่ต้องกินน้ำโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยมันจะเป็นสารคัดหลั่งเพียวๆเลยนะครับก็ตรวจเอาไปก็หยดไปปึ้ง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  นั่งรอ ปรากฏขึ้นสองขีด เรียบร้อยโอเคกูติดแล้วแน่นอนซีซั่นนี้กูไม่รอดก็เลยโทรหาทางโรงพยาบาลใช่ไหมเป็นการรักษาใน hospital นะครับของเครือโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเข้ามาวันแรกปุ๊บคือแบบวันนั้นอุ้ยอาการเราแบบ แย่แน่นหน้าอก ไอตัวร้อนนะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นการเฝ้าดูอาการเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและล่าสุดก็คืออัปเดตล่าสุดก็คือเป็นสิบวันนะครับหนึ่งถึงห้าเนี่ยเป็นการรักษาตามอาการนะครับก็จะคุณหมอก็จะให้ยาให้ยามาไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นเพราะว่าอาการเราไม่ได้หนักเท่ากับคนอื่นนะครับส่วนให้ยาอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับว่าเขาให้ยาอะไรบ้างนี่นะครับยาที่คุณหมอให้มานะครับ เป็นคือกล่องสุ่มนั่นเองไม่ใช่นะ ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นยาประเภทต่างๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคือแบบรักษาตามอาการอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ ยาฆ่าเชื้อนะชื่ออะไรไม่รู้นะครับยาฆ่าเชื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเม็ดก็จะกินแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับหลังอาหารเนาะ นี่ตัวแรกนะครับตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็น ฟาวิพิเรียฟาวิพิเรียฟาวิพิเรีย ฟาวิพิเรียนะครับ ครั้งแรกเนี่ยที่กินเนี่ยคือเก้าเม็ด โอ้ my god เก้าเม็ดนะฮะเก้าเม็ดนะและกินทุกๆสิบสองชั่วโมงก็คือกินเก้าเม็ดเนี่ยสองครั้งคนอื่นเราไม่รู้นะแต่ว่าเราเนี่ยแต่กินเก้าเม็ดสองครั้งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสี่เม็ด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 จนกว่ายาจะหมดนะครับซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มันหมดแล้วแหละเพราะว่าเรา เราอยู่มาห้าวันแล้วอะเข้าใจปะทุกคน เนี่ยมันห้าวันแล้วแบบมันกินหมดไปแล้วนะครับก็คือ ออกจากการรักษาคือแบบไปตรวจตับต่อได้เลยนะ ต่อไปนะครับผ่านไปอันนี้ แบบเหมือนกับละลายเสมหะอะไรเงี้ยก้อนๆเม็ดฟูนะครับผสมกับน้ำอุ่นจิบตอนเช้านะครับเรื่องของเสมหะนะครับแล้วก็ลดอาการไอด้วยนะฮะคืออ่านเนี่ยเขาบอกไว้ก่อนเลยจะได้ต้องถามกูตอบทุกวันเลยคำถามเนี่ย อาการที่เรามีเนี่ยนะ ก็จะมีไออันดับแรกเลย ตัวร้อนอันดับสองอันดับสามคือเจ็บคอเจ็บคอถึงขนาดที่ เราพูดไม่ได้อะการต่อไป ก็จะแบบปวดตามเนื้อตามตัวอะไรเงี้ยนะครับปวดตามเนื้อตามตัวขยับตัวไม่ได้นะครับเหมือนนอนแบบนอนป่วยนอนจมไปเลยวันหนึ่งวันสองวันแรกๆที่เราเข้ามานะฮะ ประมาณ สามสี่ อาการ นะครับ ส่วนยาฟาวิเอยยาฆ่าเชื้อเอยเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอว่าถ้าเกิดมันหมดแล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องกินซ้ำ เสียงตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมาเป็นปกติแล้วจากที่แบบพูดไม่ได้เลยเจ็บคอนะครับชีวิตประจำวันนะครับ ตื่นมาทำอะไรบ้างก็จะมีตื่นมา อ่ะอาบน้ำอาบท่านะครับเขาจะมีแบบมื้อเช้ามาให้ เอ่อแบบมาเคาะประตูอะไรเงี้ยมื้อเช้ามื้อกลางวันนะครับแล้วก็มื้อเย็นเดี๋ยวเราไปดูห้องรอบๆกันดีกว่านะครับ นี่นะครับทุกคนเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็ โซฟานะนี่ก็อาจจะรกๆนิดนึงนะ มีโต๊ะข้างเตียงนะ นี่นะครับ นี่คือแบบบรรยากาศรอบๆนะครับ ช่วง เป็นเหมือนแบบกึ่งๆอพาร์ตเมนต์กึ่งๆคอนโดกึ่งๆอะไรเงี้ยเข้าใจปะ เหมือนแบบอยู่โรงเรียนประจำมึง อ่ะห้องน้ำดีกว่านี่ห้องน้ำนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะมีแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นี่นะครับผมคือต้องบอกว่าสภาพตอนนี้เราอ่ะดีมากเลยนะดีดีกว่าตอนที่นอนป่วยจมมาแบบ สองสามวันที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็อยากจะรีบๆออกกลับบ้านสักทีนะครับเบื่อแล้วนะครับ นี่ระเบียงนะฮะ คือเราตากผ้าได้แค่ทีละแบบว่าสองตัวเนาะเพราะว่ามันเห็นเสื้อมีแค่นี้นะครับ โอเคปิดก่อน มาถึงนะครับช่วงของการแนะนำอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็เขาทางของที่ Hospital ที่นะครับ ก็จะมีการแจกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เพื่ออะไรเพื่อที่จะเราเนี่ยจะได้ประเมินตัวเองนะฮะรายวันนะครับ นี่คือเครื่องวัดอุณหภูมินะครับอุณหภูมิของร่างกายนะก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องวัดออกซิเจนนะครับ ที่เราต้องวัดทุกเช้าเย็นนะครับ เพื่อที่จะส่งตัวเลขให้กับทางคุณหมอและพยาบาลนะครับแล้วเป็นการส่งตัวเลขเพื่อประเมินอาการวันต่อวันนะครับอ่ะต่อไปนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง วัดความดันนะเครื่องวัดความดันแบบด้วยตัวเองอ่ะคือแจกเครื่องเลยทุกคน วัดทำไมอ่านี่คือ เหตุผลที่ต้องวัดทำไมเพราะว่าเออเหมือนเป็นการวัด ก็เขาให้วัดอะเออต้องวัดเข้าใจป่ะนะครับเหมือนเป็นการแชร์แชร์ประสบการณ์นะครับให้กับ เพื่อนๆละกันแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ